คุณผู้ชายท่านใดที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งทำกิจกรรมได้ไม่นาน เราขอเสนอตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ K-do ช่วยทำให้น้องชายของคุณเนี่ยแข็งตัวได้ไวขึ้นและทำกิจกรรมได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในนี้นะคะมีสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมกระชายดำมะเขือเทศ เห็ดหลินจือ และสุดท้ายก็คือโสมเกาหลีนั่นเองค่ะ ในนี้นะคะได้รับมาตรฐานจากอย.เรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยเห็นผลไม่มีผลข้างเคียงใดๆแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะ จากปกติเนี่ยหนึ่งกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เนี่ยรับไปเลยค่ะ หนึ่งกล่อง สองร้อยเก้าสิบ บาท และก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็คือ สองกล่อง ห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าต้องรีบจริงๆ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้แอบบอกด้วยว่าเขามีส่งฟรีนะคะ และก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ